สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูเจี๊ยบสอนศิลปะนะคะ ในบทเรียนนี้นะคะครูเจี๊ยบจะพาน้องๆ มาวาดภาพสัตว์นะคะสำหรับเด็กเลยนะคะ เป็นรูปลายเส้นของสัตว์ 3 ชนิดนะคะ ซึ่งจะมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ ชนิดใดบ้าง เราไปชมในบทเรียนกันเลย ค่ะในวิดีโอนี้นะคะ ในการสอนคุณครูจะมาสอนการวาดสัตว์ สำหรับเด็กๆเลย ก็คือการวาดเส้นโดยไม่ลงสีนะคะ โดยการฝึกวาดเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีสัตว์อยู่ 3 ชนิดที่เราจะพาน้องๆมาวาดกัน ก็มี ลูกเป็ดน้อย แล้วก็ฉลามนะคะ แล้วก็ตัวอะไรเอ่ย เป็นผึ้งน้อยนะคะเริ่มมาดูกันเลยในเรื่องของเป็ดนะคะ เป็ด วาดเป็ดลงไปเลย โดยการวาดวงกลมก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ตาด้วย ตาเป็ด ปาก จากนั้น ใส่ลำตัวของเป็ด อย่าลืมใส่ปีกมันนะคะ เป็ดลอยอยู่ในน้ำนะ นี่ก็เป็นคลื่นน้ำนะคะ สัตว์ชนิดที่2ก็เป็นปลาฉลามนะคะ ปลาฉลามจะมีฟันที่แหลมคมมาก ซึ่งน้องๆหลายคนจะชอบมาก Baby Shark นะคะ ทำปากก่อน โอเค เติมตาให้มันโหดๆหน่อย จากนั้นมันกำลังว่ายน้ำนะคะ มีหางด้วย มีครีบนะคะตรงนี้ ต่อไปใส่ฟันปลาฉลาม ใส่ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ อย่าลืมใส่จมูกโอเค เราได้ปลาฉลามแล้ว อันสุดท้ายก็จะเป็นรูปผึ้งนะคะ ผึ้ง ใส่ตา ผึ้งน้อย ปึ๊บ ใส่ปากด้วยค่ะ ยิ้ม มีความสุขมาก ต่อไปลำตัว วาดออกมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ เพราะว่าผึ้งเราจะมีกี่สีคะ มี2สี มีสีดำและสีเหลืองใช่ไหม ใส่ขาด้วย แล้วก็อย่าลืม ปีกของผึ้งนะคะ แบบนี้ ต่อไปลบเส้นดินสอออก นี่ เราก็จะได้ เป็นลายเส้น การวาดสัตว์อย่างง่ายสำหรับเด็ก เลย เด็กที่เริ่มฝึกวาด สัตว์ที่นักเรียนอยากจะวาดสัตว์เราก็เริ่มฝึกได้เลยง่ายๆ โดยยังไม่ต้องลงสี แค่ให้ได้เป็นรูปร่างแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นแบบ2มิติแบบนี้นะคะ ค่ะน้องๆก็เอาไปฝึกกันดูนะคะ การวาดเส้น ภาพสัตว์แบบง่ายนะคะสำหรับเด็กๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ